สวัสดีค่ะ วันนี้ทำต้มจับฉ่ายเจกันนะคะ สำหรับวิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เริ่มด้วยการทอดเต้าหู้ค่ะ สำหรับการทำต้มจับฉ่ายนะคะ เต้าหู้ที่ทอดจะต้องเป็นการทอดที่แห้งแล้วก็แข็งเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปตุ๋นต่ออีกสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดให้ เหลืองประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็นำเห็ดหอมมาทอดสักหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องทอดนานมากค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำมันออกค่ะ ให้แค่เหลือน้ำมันติดกระทะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย ที่ใส่ก็จะมีผักกาดขาว ผักกะหล่ำ ใบแรดิชนะคะ แล้วก็ผักคึ่นฉ่ายค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นผักจากสวนอีฟเองนะคะ ก็ปลูกแบบออร์แกนิก เก็บมาสดๆนะคะ เวลาเอามาตุ๋นเนี่ย น้ำต้มจับฉ่ายอะค่ะ จะหวานมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดให้สลบนะคะ ปรุงรสด้วย ซอสเห็ดหอม ซอสถั่วเหลืองค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันหอยเจก็ใส่ลงไปได้นะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเอามาเทลงหม้อที่เราจะตุ๋นค่ะ อันนี้คือน้ำเห็ดหอมนะคะ น้ำที่แช่เห็ดหอมค่ะ เอามาใส่ลงไปด้วยนะคะ มันจะเพิ่มความหอม แล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดไปเลยค่ะ หัวผักกาดขาวค่ะ นี่ใช้แบบแช่แข็งเนาะ อีฟไม่มีสดค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปสักถ้วยหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตุ๋นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้คือหลังจากที่ตุ๋นไปแล้วประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ทุกอย่างเปื่อยนะคะ ผักเปื่อยแล้วก็เต้าหู้นิ่มอร่อยมากค่ะ ทุกคนสามารถชิมรสที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เค็มก็เติมเกลือลงไป หรือว่าถ้าชอบหวานๆก็เติมน้ำตาลก็ได้นะคะ จะให้รสชาติดียิ่งขึ้นเนี่ยจะต้องตุ๋นแล้วก็ค้างไว้1คืน แล้วก็นำมาอุ่นกินในวันถัดไปค่ะ จะทำให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับต้มจับฉ่ายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยดีต่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ